สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมา2 เดือน ทุกคนอาจจะลืมผมแล้วใช่ไหม ผมคือเจ้าของช่อง MZ 2555นั่นแหละ เอาล่ะ เหตุผลที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ผมจะพักเยอะนิดนึง เพราะว่ากูเหนื่อย แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับว่า Q&A จะมาไหม มาแน่นอนครับ ถ้าผมไม่ขี้เกียจ แต่ก็เอา fan art ไปคั่นกลางก่อนแล้วกันนะ แน่ใจนะไอ้หนุ่ม ที่นายไม่อยากเป็นเศษเลโก้นะ real life ของ real life อีกทีหนึ่ง Oh my god นี่มัน Skibidi มากดูเหมือนนี่จะเป็นคลิปวิดีโอนะ โอ้ กูจำได้ละ ไอ้เหี้ย <laughs> กูไม่อยากอยู่ในนี้แล้วไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรนะพวก แล้วก็เหลือแค่เวลาอีกประมาณ 50 ล้านชั่วโมง MZ MK What the fuck <laughs> ว่าไงเด็กน้อย ที่เข้ามาดูโฆษณานี้น่ะ น่าจะได้วัคซีนนี้ไหมล่ะ เนี่ยพอฉีดเข้าไปนะ เนี่ยเราจะไม่ป่วยไม่เจ็บไม่แก่ไม่ตายเลยนะ ดูสิ ก็ไม่เชื่อครับหมอ มึงอยู่โรงพยาบาลไหนวะ กูจะไปตบหัวควาย เพื่อนฉันยังโอเค ไม่มีอะไรมากหรอกนะ เนี่ยพวกมึงอยากได้เพชรเปล่า เนี่ยเพชรกูเอามาจากตาเลยนะเว้ย ขายประมาณ 50 ล้านบาท เขากำลังมองอะไรอย่างไร้สาเหตุ โอ้ไม่นะ ผมอยู่ในเรื่อง Hazbin Hotel แล้ว ไอเชี่ยแขนไม่สมดุล คือตอนนี้เขาเอาผมไปจับไปสู้กับใครแล้ววะนะ ฮะ พี่ชายวาดได้ถูกใจมากเอาไหม KJ ซีรีส์ที่ 20 KJ ซีรีส์ที่ 20 5 ฤดู คือภาพนี้มันก็สวยดีแหละนะ แต่คืออยากถามจริงๆว่าแม่งจำได้ไงวะ ภาพโปรไฟล์เมื่อประมาณกี่เดือนแล้ววะ ผมไม่ได้ติดอะไรเลย ยกเว้นคอ มันดูยาวไปนิดนึงนะ สำหรับผม King Super อันนี้เขาเรียกว่าสวยมาก ถ้ามาวัดกับอันนี้ ทำไมมันดูเข้ากันแปลกๆวะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ มั้งนะ ถ้าผมไม่ขี้เกียจนะ แล้วผมก็เหตุผลที่ผมไม่ได้ทำคลิปแล้วก็คือผมขี้เกียจแล้วก็ไม่ว่างเนี่ยนะครับ คือผมมีปัญหาหลายอย่างนะ ผมก็สามารถพูดได้ เป็นปัญหา
นั่นแหละ คือมันไม่นับเป็นปัญหาหรอกครับ อันนี้ผมพูดได้อยู่ เป็นปัญหา มันไม่ใช่ปัญหาหรอก คือผมอะอยู่ <laughs> ไว้ใช่ไหม แล้วเขาอะเรียนหนักเว้ย นั่นแหละ ผมก็แบบไม่มีเวลาว่างไง แบบมีอาการบ้านอะไรเยอะขึ้น ผมก็แบบไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมาทำคลิปอะนะ ก็มีประมาณนี้นี่แหละ ไอ้เหี้ยลมก็เข้าจังเลยนะไอ้